สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะจ๊ะนิจิคนที่คุณเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยเองนะครับ ในคลิปนี้ฮะเราอยู่กับ LINE ไอเดิล เรนเจอร์ นั่นเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าแบบก็ไม่ได้อยากจะไปไหนมากนะครับถึงจะบอกว่าเบื่อเกมนี้แต่ก็กลับมาเล่นอยู่ดีนั่นเองนะครับก็จะกลับมาเรื่อยๆครับเวลาที่เกมนี้มีอัปเดตอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะกลับมาเล่นนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับอัปเดตที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือมันมีตัวละครที่เป็นธาตุใหม่เข้ามานั่นเองนะครับสำหรับ LINE ไอเดิล เรนเจอร์ นะครับก็คือตัวนี้เลยก็จะเป็น Cony ธาตุมืดนั่นเองนะครับแสงมืดเข้ามาสู่ LINE Idol แล้วนะครับเรียกได้ว่าแบบมาเร็วมากนะครับในระยะเวลาประมาณครึ่งปีนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังฉลองครบรอบครึ่งปีของ LINE Idol อยู่คือหกเดือนนั่นเองนะครับผมนะก็เปิดมานานแล้วสำหรับ LINE ไอเดิล เรนเจอร์ ครับตัวนี้ครับก็คือเป็นตัว Cony นะครับที่อยู่ในอ่าในเวอร์ชั่นที่เป็นเหมือนคนอ่าเป็นแนวอนิเมะเนาะเอาไปเอา Cony เนี่ยมาดัดแปลงเป็นคนอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็เลยเป็น Cony ธาตุมืดนั่นเองนะครับ Cony ผู้พิพากษาจันทรานั่นเองนะครับมาดู skill นิดนึงครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเอ่อ damage ค่อนข้างจะรุนแรงมากครับก็เหมือนกับลาเรนเจอร์ แล้วก็คือแบบแสงมืดก็จะดีกว่าธาตุปกตินั่นเองนะครับผมแล้วตัวนี้เนาะเป็นระยะไกลนะครับเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับพลังโจมตีสูงสุดนี่คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บี เลยเรียกได้ว่าแบบโคตรแรงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ มาดู skill กันก่อนนะครับ skill ตัวนี้ครับก็คือ skill หนึ่งครับเป็น skill การระเบิดของเงียบงันนะครับผมนะ Cony ผู้พิพากษานะครับจะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงที่ลงข้างหน้าก็คือเฉพาะเฉพาะศัตรูที่เป็นแถวหน้านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยนะครับตกอยู่ในสถานะใบ้นะครับสูงสุดถึงเก้าตัวเลยนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติแถวหน้ามีแค่สามตัวก็ติดแค่สามตัวเนาะแต่ถ้าแถวหน้าเนี่ยมียืนอยู่เก้าตัวเป็นแบบใช้ระยะใกล้หมดทั้งเก้าตัวเนี่ยก็คือติดได้ทั้งหมดเก้าตัวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าติดสถานะจันทราเนี่ยนะครับก็จะ อ่าท่านได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ skill ที่สองครับเป็นตัวทางฝั่งของ Active นะครับก็คือเป็นตราประทับของจันทรานะครับถ้าเราใช้ skill นี้ก็คือจะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์จันทราเจ็ดวินะครับแล้วก็ลดความเร็วการโจมตีถึงสามสิบวินาทีไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าแบบเฮ้ยเป็น skill ที่ดีนะนะครับส่งผล debuff ให้กับฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ดีเลยนั่นเองนะครับผมแล้ว skill หนึ่งเนี่ยโดนแค่แถวหน้าแต่ skill ที่สองเนี่ยก็คือโดนลงทั้งหมดในพื้นที่นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนสุดท้ายก็เป็น skill แบบเป็น passive ultimate ของเขานะครับ ก็คือการเปิดฉากการล่านั่นเองนะครับ ถ้านะครับ Ranger ตัวนี้เนี่ยนะครับใช้ skill หรือโจมตีเนาะใส่ศัตรูที่มีตราประทับนะครับ จะอ่าได้รับ stack นะครับความเร็วในการโจมตีแล้วก็สามารถดูดเลือดได้ทั้งหมดทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยมันถือว่าเป็น passive ที่ดีนะ ใช้ skill ใส่หัวสั่งอ่าศัตรูปั๊บแล้วก็ skill ติดหัวเนี่ยจะสามารถอ่าสะสมตี stack สะสมอ่าเพิ่มพลังโจมตีเอ้ยเพิ่มความเร็วการโจมตีเนี่ยทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุดถึงอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยได้ทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อตัวเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่แบบเวลาที่มันใช้ skill เนี่ยในช่วงต้นๆนะในช่วงแบบเปิดเปิดฉากมันเนี่ยมันเล่นเนี่ยมันจะสามารถอยู่ได้นานกว่าเขานั่นเองนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีกับสัตว์ตัวนี้แล้วก็น่ารักด้วยนะครับในเดือนนี้เขามีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงตัวละครนี่เป็นไงเสียงตัวละครถ้าเราลองแตะดูนะครับ นี่มีเออมีเสียงตัวละครแบบพูดอะไรอย่างนี้นะมีการอัปเดตนี่แล้วก็การออกแบบนะครับของ LINE Idol เนี่ยยอมรับจริงว่าออกแบบมาได้น่ารักมากนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะส่วนไอตัวบราวน์นะครับบราวน์ถ้าใครเอ่อยังไม่ทราบนะครับบราวน์เนี่ยจะยังไม่มาในช่วงนี้นะครับบราวน์เนี่ยจะมาที่หลังตัว Cony เนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่าบราวน์เนี่ยตามประกาศตามประกาศ เราต้องมาดูที่ประกาศครับประกาศเนี่ยของบราวน์ใช่ไหมเอ่อเขาบอกว่าบราวน์เนี่ยจะมาวันที่สิบ เท่าไหร่ไม่รู้ผมขอดูนิดนึงผมจำวันที่ไม่ได้นะครับผมนะโหลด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  เอ่อ อัปเกรดใหม่แสงมืด เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ประกาศที่เกี่ยวกับการเพิ่มธาตุ อยู่ไหนเนี่ย เปิดตัวนี่ไงเปิดตัวแสงและมืดนะครับผมเนาะตัว Cony เนี่ยจะอยู่ จะอยู่ทั้งเดือนนะครับแต่ว่าจะมาเป็นตู้เพิ่มโอกาสก่อนนั่นเองนะครับส่วนตัวบราวน์อ่าบราวน์อัศวินสุริยะนะครับก็จะมาวันที่ สิบสาม นั่นเองนะครับบราวน์สุริยะเนาะจะมาวันที่ สิบสาม นะครับก็อีกประมาณสิบวันข้างหน้านะครับโดยประมาณนะนะครับเนาะก็จะมาในช่วงของ สิบโมงเช้าของวันที่ สิบสาม นั่นเองนะครับใครอยากได้บราวน์ธาตุแสงก็ไปจัดกันได้นะครับแต่วันนี้ฮะเราอยู่กับตัวธาตุมืดกันก่อนนะครับก็คือตัว Cony นั่นเองนี่เป็นไง โอ้โหเขาอัปเดตตู้แบบ ตู้มาใหม่อ่ะตู้ตู้สวยมากนั่นเองนะครับผมนะยอมใจจริงสำหรับการออกแบบเกมนี้นั่นเองนะฮะอ่ะ ในขณะที่ LINE Ranger เราไม่ค่อยมีคอนเทนต์ครับช่วงนี้ตัวละครแบบไม่ได้จัดจ้านแล้วก็เกียร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราก็เลยแวะมาที่ LINE Idol นั่นเองนะครับผมนะไปเช็คดวงกันดีกว่าป่ะนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับนี่เลย เอส เอส มา ไม่วิ่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> ไม่มีวงไม่มีวิ่งอะไรเลย S ธรรมดาไปยาวๆ ไม่มีวิ่งด้วย การันตีเลยไหม เฮ้ย นี่ขนาดตั๋วธรรมดานี่คือแบบ โอ้โหยังเกลือนะครับเอ่อในเรื่องของตั๋วเนี่ยนะครับเนาะอ่าตั๋วที่เป็นตั๋ว Ranger คัดสรรพิเศษเนี่ยนะครับจะเป็นตั๋วที่เป็นตั๋วกลางแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นตั๋วกลางเนาะนะครับจะเป็นตั๋วที่เราจะสามารถที่จะใช้ในตู้ Ranger คัดสรรทั่วๆไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นตู้ของ collabo นะครับถ้าเป็นตั๋ว collabo หรือตั๋วแสงมืดแบบนี้เนี่ยเวลาจบอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนะครับเขาจะเปลี่ยนให้จากตั๋วที่เป็นตั๋วพิเศษเนี่ยเป็นตั๋วคัดสรรพิเศษให้นะครับทำให้ตั๋วคัดสรรพิเศษเนี่ยจะเป็นตั๋วที่เราจะมีอยู่ตลอดแล้วก็สามารถใช้ได้กับตัว Ranger ทั่วๆไปเนาะนะครับแล้วก็แน่นอนครับตั๋วอ่า collabo มาเนี่ยก็เป็นตั๋วพิเศษของ collabo อ่าแสงมืดมาก็เป็นแสงมืดพิเศษนะครับที่เป็นตั๋วพิเศษของมันนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะอ่าดองแบบไหนเนี่ยครับก็ลองอ่ากักตุนเอาไว้ดีๆนะครับผมเนาะนะครับว่าเราต้องดองแบบนี้จะเอาตั๋วประเภทนี้ไปใช้กับอันนี้เนาะนั่นเองนะครับมา เราเปิดเลยมาประเดิม โอ้ เอส เอส ก็ไม่มา โอ้โหนี่อุตส่าห์แบบเข้ามาเล่นอือหือ <laughs> นี่เราต้องเสีย ruby จริงใช่ไหมเนี่ยอ่ะ ruby ก็มี เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับไปลองเล่นไปเรื่อยๆครับ เอส เอส ยังไม่มายังมาเป็นน้องคาร่าอยู่ ฮึบโอ้ย ยังไม่มาฮะก็ยังเป็นตัวทั่วๆไปอยู่ เฮ้ยค้าง เฮ้ยเอา <laughs> เมื่อกี้มันกระตุกพอมันกระตุกปั๊บมันก็เอาได้เลย เอา โอเค ได้มาแล้วออกง่ายจังเลยอ่ะผู้พิพากษาชันทา ยังไม่ถึงการันตีไม่ใช่หรอ เอายังไม่ถึงการันตีเลยออกง่ายจังเลย ขอดูผลหน่อยผลงานหน่อย อ่าอยู่ไหนเอ่ย ทำไมเร็วจังเลย <laughs> ได้เร็วจังอ่ะเราต้องเปิดให้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปั้นให้มันเป็นระดับถัดไปเนาะนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะ ออกก่อนการันตีก็ได้มา หรือไม่งั้นก็ออก เอส เอส ตัวอื่นก็ได้นะ ไม่วิ่งด้วย เมื่อกี้กระตุกแล้วมันก็แบบหายไปเลย <laughs> กระตุกแล้วก็เปิดมาเป็น Cony มืดเลยออกง่ายออกง่ายนะครับนะ เอ้ย Cony โอ้ย <laughs> เจม นึกก็เป็น Cony มืด เป็นเจมซะงั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต่อเนื่องหุย สองตัวเฮ้ยเมื่อกี้ action ใหม่ผมไม่เคยเห็น เอ่อเมื่อกี้เป็นหน้าเลียวนาร์ดแบบสีทอง ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นหน้าแบบเลียวนาร์ดสีทองได้ เอส เอส สองตัว โอ้โหของดีการันตีปะเนี่ยอ๋อการันตีด้วย การันตีด้วยแล้วก็ได้ เอส เอส ไปด้วยโอ้โห ดูเดือด <laughs> เป็นการเปิดกาชา LINE ไอเดลเรนเจอร์ที่แบบดูเดือดมากขอดูหน่อยสิ เฮ้ย ได้สองตัวด้วยไหนขออัพหน่อยมาขออัพขออัพขออัพเกรดเลย เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนขั้นเออเลื่อนขั้นเพื่อใช้ passive พิเศษครับอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเฮ้ยมันจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวเอาไว้แบบมารีวิวให้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าช่วงนี้ LINE ไอเดลเรนเจอร์สามารถเล่นบนอ่า emulator ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะอาจจะเอามาไลฟ์บน อ่าบน YouTube นะครับผมเราเดี๋ยวผมจะพัฒนาต่อไปเพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่เล่น LINE Idol Ranger เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าผมต้องเล่นใน iPad เท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเพื่อดอง Ruby เวลาเปิดกาชาเนี่ยจะได้อัดคลิปได้สะดวกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัว LINE Idol Ranger เนี่ยสามารถเล่นได้ใน Emulator แล้วนะครับผมไม่รู้ได้ว่าเล่นได้หมดทุกอันไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันเล่นได้แล้วแล้วก็มันน่าจะสามารถเล่นได้อีกยาวนั่นเองนะครับผมนะโอ้โห พลังโจมตี สองร้อยสิบ เอ สองร้อยสิบ เอ เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ยตัวแต่ตัวตัวที่เราใช้อยู่มันมันขั้นสูงกว่านี้ เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้น้อง <laughs> ไปไหนแล้ว นี่นี่นี่โอเค อ่า ตอนนี้มันยังเป็นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบอะเนาะมันมันมันเป็น เอส เอส บวกหนึ่งใช่ไหม ดัตเป็นบวกอันนี้เป็นบวกสองบวกสาม โอเคเดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูครับว่าจะเก่งแค่ไหนเนาะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วนบาวมืดเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวบาวมืดเนี่ยไอ้ไม่ใช่บาวมืดบาวแสงนะครับเดี๋ยวบาวแสงเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อ่าเล่นอีกทีนึงนะครับเราจะมาเปิดกระชายอีกทีนึงเนาะนะครับเดี๋ยวตัวจะรีวิวน่าจะรีวิวไอตัว Cony ก่อนแหละนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัว Cony เนาะอันเองนะจ๊ะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะมีคลิปหน้าสคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
動きを見る。